ก็คือคิดว่าทุกคนก็คงอยากจะมีชีวิตที่มันดีกว่าเดิมใช่ไหม อยากมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมถูกไหม ทีนี้ผมถามแบบนี้ เราคิดว่าการที่เราคนคนหนึ่งเนี่ยจะมีชีวิตที่ดีที่เรียกว่าชีวิตที่มีคุณภาพได้จริงๆเนี่ย ทุกท่านคิดว่ามันเกิดขึ้นได้ด้วยความบังเอิญหรือว่าเราตั้งใจทำมัน อันนี้ถามกันแบบตรงไปตรงมานะครับ ในคอร์สนี้อยากได้คำปลอบใจหรืออยากได้ความจริง <laughs> ผมต้องเรียนแบบนี้ก่อน เพราะว่าคำปลอบใจนี่มันฟังไปเรื่อยๆแล้วมันอาจจะรู้สึกดีขึ้น เล็กน้อยนะครับแต่จริงๆมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเรา เปลี่ยนแปลงไปสักเท่าไหร่ จริงๆคนจะมีชีวิตที่ดีได้เนี่ยผมคิดว่ามันต้องมาจากความตั้งใจ แล้วก็มุ่งมั่นที่จะบริหารจัดการมัน ที่จะพยายามที่จะปรับปรุงพัฒนา ชีวิตในทุกมิตินะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ คือหมายความว่าเราอาจจะเกิดมาในครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งแล้วเราก็มีชีวิต ต่อไปเรื่อยๆบางครั้งผู้ใหญ่สอนเราบางครั้งเรื่องบางเรื่องผู้ใหญ่ก็ไม่ได้สอนเรา ไม่มีใครสอนเราบางทีเราก็ทำถูก บางเรื่องเราก็ทำผิดจนมันกลายเป็นอุปนิสัย ติดตัวเรามา ซึ่งหลายๆนิสัยที่มันอยู่ในตัวเราเนี่ยมันก็มีทั้งนิสัยที่เรา พัฒนามันโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่บังเอิญว่ามันเป็นนิสัยที่ดีอันนี้เราก็โชคดีไป แล้วมันก็มีนิสัยหลายๆอย่างที่เราดันไปพัฒนามัน โดยไม่ได้ตั้งใจเช่นเดียวกัน แต่บังเอิญเนี่ย มันดันเป็นนิสัยที่ไม่ดี อันนี้อาจจะถือว่าเป็นความโชคร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าพอมันรวมๆกันมานานๆ มันก็ กลายเป็นสิ่งที่มาอยู่ในชีวิตของเรา ผมชอบสุภาษิตจีนบทหนึ่งนะครับเขาบอกว่า ถ้าคุณเป็นเด็กที่อายุสัก5 ขวบ ถ้าชีวิตคุณไม่ดีเนี่ยคุณคิดว่ามันไม่ดีเพราะใครถ้าเราอายุ5 ขวบ อาจจะไม่ดีเพราะครอบครัวเราไม่ดีเพราะพ่อแม่เรา หรืออะไรก็แล้วแต่เรายังสามารถที่จะโทษผู้อื่นได้ แต่ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราอายุสัก30 ปี 45 ปี 50 ปี 60 ปี 70 ปีก็แล้วแต่ แล้วเราบอกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเราไม่ดีเลย ทุกท่านคิดว่าตกลงแล้วมันเป็นเพราะใคร ใช่ เป็นเพราะตัวเรา เราอาจจะบอกว่าชีวิตเรามันไม่ดีเพราะว่าเราเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ดีมีแม่ที่ไม่ดีพอ มีพ่อที่ไม่ดีพอมีสามีที่ไม่ดีพอมีภรรยาที่ไม่ดีพอ อยู่ในประเทศที่มันไม่ดีพอคือทุกคนไม่มีใครดีเลย แล้วเราก็เป็นคนที่โชคร้าย ทั้งที่เราเกิดมาเนี่ยมันน่าจะมีชีวิตที่ดีทั้งที่ฉันก็จิตใจดีนะ ฉันก็พยายามนะแต่ว่าฉันโชคร้ายเหลือเกินที่ฉันเกิดมาในสิ่งเหล่านี้ ซึ่งจริงๆแล้วมัน อาจจะเป็นความจริงแค่ส่วนเดียวครับ แต่ผมมีความมั่นใจว่าชีวิตเราเนี่ยถ้ามันเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งอะ ทุกท่านคิดว่าใครคือผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ตัวเราอยู่แล้วครับ